โอเค เดี๋ยวจะสอนวิธีการ backup ข้อมูลในอีเมลของ Yahoo นะคะ ตอนนี้ปี 2021 นะคะ อาจจะหน้าตาไม่เหมือนวิดีโอเก่าๆนะคะ เราอยู่ที่ Verizon Media Privacy Dashboard and Control นะคะไถลงมาตรงนี้คลิกที่ Yahoo นะคะ เดี๋ยวเราต้อง sign in นะคะ ถ้าใคร sign in อยู่แล้วก็จะไม่ผ่านหน้านี้นะคะ sign in เสร็จ เดี๋ยวเราใส่ password ลงไปนะคะ ก็ไม่ต้องเซฟก็ได้ถ้าคุณอยู่เครื่องสาธารณะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มันจะมี 3 แท็บนะคะ จริงๆมันหน้าเดียวกันยาวๆ แต่ว่าถ้าคุณคลิกที่แท็บนี้นะคะ manage your information มันก็จะไถลงไปด้านล่างสุดเลยนะคะ ให้เรา scroll down ลงมานิดนึง เห็นคำว่า download and view your Yahoo data นะคะ แล้วก็คลิก download my data นะคะเสร็จแล้วขั้นตอนแรกเขาบอกว่าให้ select data นะคะ เราอยากจะbackup อะไรเราก็เลือกนะคะ Yahoo มี service หลายอย่างนะคะ แต่ตอนนี้เราจะเลือกYahoo Mail นะคะอยู่ไหนอ่ะ อยู่ตรงนี้ Yahoo Mail ก็ check box คุณสามารถเช็คได้หลายอย่างนะพอ check box เสร็จนะคะ ก็กด next นะคะ แล้วคุณก็จะให้เขา notify คุณ เขาจะส่งลิงก์มาอะไรประมาณนั้นนะคะ จะให้เขาบอกคุณตอนไหนว่าข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็บอกคุณที่ไหน คุณสามารถใส่อีเมลอื่นที่คุณใช้ประจำได้ หรือจะใส่อีเมลนี้ลงไปก็ได้นะคะ เอาอีเมลที่เปิดบ่อยๆนะคะ จะไม่จำเป็นต้องตรงกับ Account นี้ แล้วก็ถ้าอีเมลนี้โอเคก็กด request download ขั้นตอนที่ 3เขาจะบอกว่าคุณจะต้องแบบประมาณว่าอะไรนะ ได้ลิงก์ก่อน คุณถึงจะสามารถ request อีกครั้งหนึ่งได้อะไรประมาณนั้นแล้วก็ไม่เป็นไรก็กด done นะคะ ทุกอย่างเรียบร้อยเขาจะส่งอีเมลมาที่ของเราด้วยอีเมลที่เราใส่ไปเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวจะมีอะไรส่งมา โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนที่ชอบแบบว่าส่งอีเมลให้ตัวเองสมัยก่อนอะเนาะนะคะ โอเค กดไลค์กด subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ